สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Follow Joy นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่ประเทศเบลเยียม <laughs> มาชม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับ Follow Joy นะคะ วันนี้พามาเที่ยวต่างประเทศ ใกล้ๆฮอลแลนด์นี่คือ ฮอลแลนด์คืออะไร ประเทศเบลเยียม
เบลเยียม
มาเยี่ยมใครดี มาเยี่ยมชื่ออะไรคะ
การซินีกับแฟน
Simon.
โอเค ไซมอน การสุนีอังซี มาทำอะไรกันที่นี่
เราทำ house sitting
House sitting โอเค ทำอะไรบ้าง
เราถ้าคนไปต่างประเทศ เขาจะให้เราดูแลบ้านเขาและหลายครั้งเขาก็จะมี
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอืม
มีอะไรบ้าง
ที่นี้เขามีหมูสองตัวและไก่สี่ตัว
โอ้มีแอปเปิลเยอะเลยนะแถวเนี้ย
มีแอปเปิ้ลแล้วก็มีต้นเปีย
ใช่ ต้นเปียแล้วก็ต้นอะไรนะ วอลนัทใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูเออ <laughs> วอลนัทเห็นไหม ถั่ววอลนัท ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Follow Joy ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนให้รอบๆ ไปดูหมูดูไก่อะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกกับการชมนะคะ เราจะไปให้อาหารสัตว์
อืม
มีอะไรบ้างลูก
อันนี้เป็นอาหารของ
ของอะไรมันเขียนว่ากิปเปิลไก่
ไม่มันไม่ใช่ของไก่เป็นของหมู
เขา เขาให้หมูเหรอ
อืม
แล้วเขาเขียนเขาทำผิดทีข้างนั้น เพราะว่าตรงนี้มันเขียนฝากแกให้วันละกี่รอบ
ใช่อืม เอ่อหนึ่งรอบแต่ตอนเช้าเราได้ให้เราทีนี้ให้
ให้อีกนิดหน่อย
น้อยกว่านิดหน่อย
อ๋อ เราจะให้ดู
อืม และอันสุดท้าย
<laughs> อ่ะสุดท้ายเป็นอะไร มันต้องผสมกันด้วย
ต้องผสมกัน
เออ
นะ
นี่เอาผสมกันละ ก็จะไปให้ ให้หมู เราจะไปให้อาหารบิ๊กละ อาหารหมู <laughs> ตามมาเลยอ้าวบ้านหลังใหญ่ โอ้ย
แม่นี้เป็นของไก่
ก่อน สวนใหญ่ อันนี้อยู่ที่เบลเยียมค่ะ ลืมบอก อุ้ยต้น โอ้มาแล้ว <laughs> กลัวจัง มันชื่ออะไร มีชื่อไหม
อืมโอ้อันนี้เขาชื่อจาโคบ
โอ้ จะโกเบอร์
และนั้นชื่อจอร์จ
จอร์จเออ <laughs> พระเจ้าจอร์จ <laughs> ผู้ผู้หญิงเลยเนี่ย
และนี้เป็นเอ่อ
ไม่มาจิกฉันนะอ่าปีดา
อ๋อ
ฮัลโหล เฮ้ยคอมยาบุซุเกิดเหรอ มาเยี่ยมไม่ได้เหรอ โอ้ จัง โอ้
จับนิ้ว
มันกี่ปีแล้วเนี่ย
คิดว่าสิบสอง
สิบสองปีเขาเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะไม่ไม่ได้เอาไว้กินนะคะเนี่ย
สิบสาม โอ้ Ik zoek even water, want ik zou
ตอนนี้ลูกสาวไปเอาน้ำมาให้เขาดื่มค่ะน้ำหมดแล้ว ตัวโตมากเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าสิบสองปีโอ้อันนี้มันมีฟัน ที่เห็นในรูปเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยว ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยเติมน้ำให้หมูค่ะ มาดื่มแล้วเนี่ยจอส <laughs> กินแอปเปิลแอปเปิลเยอะมากอันนี้เก็บให้เลยได้ไหม กลัว โอ้ กัด <laughs> มันชอบกินแอปเปิลค่ะ ส่วนเขานี่มีแอปเปิลหลายต้นเลยเต็มไปหมด อ่าเป็นสัตว์เลี้ยง ตัวโตมากขนขนแข็งแข็ง <laughs> เขามีสวนแอปเปิลด้วยค่ะมีต้นแอปเปิลหลายต้นเลยตรงเนี้ย เลี้ยงไว้ให้หมูกินคนกินด้วยเราก็เอาไปกินได้ โอ้ยมาละ โอ้ lekker
All right.
They don't eat this. No.
They eat it, yeah.
Yes.
Yeah. And they'll actually spit out the
This shell.
shell. Just eat the nut inside.
Yes.
Hi.
กินไหมกินตัว <laughs> กลัวมันกัดอ่ะ
มันไม่กัด
กลัวมันกัดนิ้ว
มันไม่กัดนิ้ว
อ้าว <laughs> ทำยังไงล่ะ มาให้สิลูกสิมาให้ แม่ไม่กล้าให้มัน
I like how you're the expert all of a sudden.
I'm I'm not an expert.
อย่า
I'm letting this fall, but I'm just like I'm not scared.
Yeah.
That's the only thing. Like I'm not an expert. Go.
ให้ไหม <laughs> โอ้
You might want to keep. Oh, that's a bad one. This is a good one though.
Yes. เดี๋ยวชัญญาจะสาธิตการสอย สอยแอปเปิล <laughs> จอร์จก็จะมารอ รอกินแอปเปิลเราใหญ่เลย นี่ต้องทำอย่างนี้นะคะ ทำได้ปะ คือบ่ออกหรอบะดิ Here for you. ขี้หมูก็เยอะ อ่านี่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 กินโอ้เก็บธรรมดาก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย แดงแดงที่มันอยู่ไม่ต่ำมาก แล้วก็ออกมาเลยสโนไวท์กินแอปเปิลตาย มีเยอะมากสวนแอปเปิลเขานะอันนี้เป็นพันธุ์สีเขียวเห็นไหมคะนี่ ลูกเยอะเลย <laughs> เจ้าจอร์ดนี่ก็จะมามาหาอีกแล้วคิดว่าจะได้กินแอปเปิลมั้งเนี่ยพันธุ์นี้เหมือนเหมือนกับที่บ้านมีเมื่อก่อนค่ะ ลูกสีเขียวๆก็อร่อยดี เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเราค่อยมาเก็บ <laughs> มันมีเยอะอ๋อไม่ต้องซื้อแอปเปิลเลยที่เลิก สวยมากเยอะจริงๆค่ะ <laughs> หาเจอไหมนะฮ่าสงสัยเจอญาติแล้วเนี่ย Family.
Are those good ones that you have?
Yes. <laughs> อ๋อน่าสงสาร กินอีกไหม <laughs> ฟัน อันนี้คือวอลนัทค่ะวอลนัทเรียกวอลนัทที่ฮอลแลนด์ นี่ค่ะเขาต้องแกะแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะเขาเราแกะมาจากต้นข้างในมันก็จะมีสีน้ำตาล แต่ข้างในสุดเนี่ยมันก็จะมีเนื้อวอลนัทอะค่ะ อยู่ในเนี้ยเห็นไหม เคยเห็นต้นมันไหมต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะไปนั่งชิงช้าเขามีชิงช้าอยู่ตรงนั้นด้วย เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มาก โอ้ยมีลูกหลกดกเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บไปที่บ้านด้วย เอาไปเอาไว้กินตากแห้ง นั่งชิงช้าสบายๆ โอ้ อยู่ในสวนหลังบ้าน อยู่กับไก่กับหมูฮ่าได้ยินไหม ที่เขาใหญ่กว้าง เหมือนสวนที่เมืองไทยเลย เห็นไหมคะนี่ ต้นแอปเปิลมีเยอะมากเลยล่ะ เต็มไปหมด เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเก็บไปกิน อันนี้กินได้ไหมลูก
คิดว่ากินไม่ได้
ไม่เป็นลูกเลย
มาไม่กิน กินกระจาย
<laughs> ตาย จะเก็บแอปเปิลไปกินที่บ้านฮอลแลนด์ เอาไปฝากเพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเลือกก่อน ถามเจ้าของเขาแล้วแหละ เขาบอกเก็บได้
อืม
จะมาพักด้วยก็ได้ ก็มีบ้านหลังใหญ่แล้วลูกสวยๆเนี่ย เอาไปฝากคนฮอลแลนด์ลูกเล็กก็มี เล็กมาก <laughs> เก็บให้มันมีขั้วน มันจะอยู่ได้นานกว่า มันจะไม่ไอ้นี่เร็ว โอ้
ให้ดูสิ
เขาเอาที่ตะไม้ ไม้สอย
อุ๊ย
เห็นไหม ถ้าเป็นบ้านเราสอยมะม่วงมันก็จะเป็น
โอ้ดูเสียงนี้สวยมาก และมันสวยกว่าถ้า
ถ้าไง โอ้ ถ้าไปขัดกับกางเกง
อืม มันจะ
ขัดกับเสื้ออย่างนี้แล้วมันจะเงา อ่า ลูกนี้ก็สวย เก็บขั้วเลย เห็นไหมคะ อ่า ยัมมี่ นี่เก็บได้ เก็บกับมือนะเนี่ย แล้วลูกเขาสอยมา สอยแล้วก็ <laughs> สอยกับไม้ ได้เยอะละ อ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์สีเขียว จะเก็บลองไปกินด้วย สองสามลูก เห็นไหมคะลูกใหญ่ๆ <laughs> เก็บได้เยอะละ
อันนี้หนักมาก
หนักมาก ให้ลูกถืออันหนัก แม่ถืออันเบา ได้ ถั่ววอลนัทด้วย เห็นไหม แอปเปิล อันนั้นมีทั้งสีเขียว สีแดง วันนี้เรามากินอาหารเย็นที่นี่ด้วย นี่พ่อครัวไซมอน เขาจะทำอาหารให้เรากิน <laughs> โอ้ หั่นลูกเพีย ลูกแพร พ่อครัว พ่อครัวกับ
Oh, pretty good pears.
Look good. <laughs> What is this?
What is it?
Yes.
I can't get over how good this is.
<laughs>
Uh, it's a chickpea curry.
โอ้ เคอรี่
Chana, chana masala.
มันเป็นถั่ว <laughs> อันนี้เขาจะทำสลัดด้วยที่ว่า ใส่กับเปีย กับลูกแพร ว้าวผักเยอะ ทำเหมือน อะไรเค้ก <laughs> เค้กแอปเปิลประมาณนั้นค่ะ ยังอยู่ในเตาอบอยู่เลย อ๋อ แต่ว่าส่งกลิ่นหอมและน่ากินฝากจากเบลเยียม พ่อครัวก็ทำ ทำไว้เมื่อวานเนี้ย ลองชิมแล้วอร่อยมาก แอปเปิลที่อยู่ในสวนนะคะ เขาเอามาทำ ทำไว้เมื่อวานเนี้ย
And this one's applesauce.
เออวันนี้แอปเปิลซอส <laughs> ขวดเล็ก ตอนนี้เรามากินอาหารเย็นในสวนหลังบ้าน เห็นไหมสวนที่มีต้นไม้เยอะๆ แดดก็ยังมีอยู่ นี่อาหารน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้สลัด ไม่ต้องถามหรอก <laughs> นี่พ่อครัวเก่า เขาทำ เขาเคยทำงานที่ร้านอาหาร เขาก็ทำอาหารเก่ง นี่ก็ทำให้เรากินหลายครั้งแล้ว
I want more cheese.
<laughs>
อืม
ชีส เรากินอิ่มแล้วทีนี้เขาก็มีของหวานมาให้ มีไอศครีม and what more this?
Apple crumble.
Apple crumble.
Walnuts, oatmeal,
<laughs> โอ้ เอ
apples.
อ น่ากินจัง เดี๋ยวชิมก่อนนะ ให้ชิมไหม อร่อยมากค่ะ กินไปหลายคำแล้ว
Mm-mm.
อืม
Tart apples.
มีวอลนัท อันนี้มากินแล้วให้มันเข้าไปในบ้าน ให้มันเข้าไปนอนในคอก ในเล้าไก่ มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วแล้ว ไปเลยเข้าไปเลยน่ะไปกินอาหารข้างใน
ไม่ได้ทำหนังเนื้อ
<laughs> ก็เมื่อกี้
อืม
นิดหน่อยเมื่อกี้ประมาณนี้ใช่ไหมเสือ
Have fun.
เนี่ยกินเข้าไป
ปิดประตู
ปิดแล้ว
แล้วเอาอันนี้มา
เอาก้อนหินมาทับเหรอ
อืม Yes.
ทีนี้มันจะเข้าไปนอนในคอกตรงนู้น <laughs> ให้อาหารมัน
Chicken fun.
ฮะ โอ้ chicken fun วันนี้ก็สนุกมากมาเที่ยวเยี่ยมลูกสาวกับแฟนเขาที่เบลเยียม เขาก็ทำอาหารให้กิน ทำขนมอร่อยอร่อยแล้วก็พาชมสวนหลังบ้าน ดูว่าเขาอยู่ยังไง ขอบคุณนะ ที่ทำอาหารให้กิน Thank you for cooking for us.
<laughs>
แล้วก็เราก็จะกลับบ้านแล้ว
แต่มัน
ประมาณทุ่มกว่าละ
อืม แล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยไกลจากตรงนี้
กี่กิโลเมตร
อ่าคิดว่าเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองกิโลเมตร โอเค ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Follow Joy ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีโอ้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ